สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ outdoor นะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ urban ก็ได้ outdoor คืออยู่กลางแจ้งข้างนอกบ้านนะครับ urban คืออยู่ในเมือง จริงๆ เป็นอุปกรณ์ที่ผมเองไม่มีนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ยืมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จากพี่เทาดอฟนะครับ พี่เทาดอฟให้ยืมมา ซึ่งก็เป็นของใช้ส่วนตัวของพี่เขานะครับ พี่เขาอยู่เยอรมนีแล้วก็ อากาศหนาวนะครับ แล้วคนญี่ปุ่นเองจริงๆ ก็ใช้อะไรแบบนี้อยู่เยอะด้วยนะครับ 2 ชิ้นนี้คือ hand warmer นะครับทั้งคู่เลย โดยตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Hakkin นะครับ ผลิต มาในญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเป็น Hakkin Warmer Osaka Japan นะครับ ตั้งแต่ปี 1923 นะครับ บริษัทก่อตั้งมา จะเป็นถุงผ้า อันนี้จะเป็นผ้าสังเคราะห์นะครับ โดยถุงผ้านี้นะครับจะเรียกเป็น ชื่อ Product สากลว่า Polartec ก็คือเป็น ใยฟลีซนะครับ ฟูๆ นุ่มๆ มานะครับหุ้มมาอย่างนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นของ Zippo นะครับ Zippo ก็ของอเมริกานะครับ ก็จะเป็นถุงผ้าวัสดุสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัว Hand Warmer นี้เป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับให้ความอบอุ่นกับมือนะครับ รวมถึงกับร่างกายบางส่วน ซึ่งส่วนมากจะผลิตด้วยโลหะประเภทพลาสติกนะครับ แล้วก็อาจจะมีทองเหลืองบ้าง อาจจะมีไทเทเนียมบ้างนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็น stainless steel มากกว่าที่จะเป็นโลหะอื่น เพราะว่า ตัวของวัสดุ stainless steel เนี่ยมันจะมี การต้านทานสนิมที่ดี เพราะว่าอุปกรณ์ที่เจอความร้อนเนี่ยเมื่อเหล็กคาร์บอนมันเจอความร้อนความเย็นหรือความชื้นเนี่ยมันจะเกิดการออกซิเดชันนะครับเมื่อเจอความชื้นอีกทีหนึ่งแล้วมันจะทำให้เกิดสนิม ซึ่งวัสดุที่เป็น stainless steel พวกนี้ก็จะสามารถจะช่วยลดนะครับโอกาสที่จะเกิดสนิมในวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ได้ง่ายนะครับ โดยลักษณะทั่วๆไปของอุปกรณ์ hand warmer นี้นะครับก็จะเป็น แคปซูลทรงแบนๆแบบนี้นะครับ เป็นทรงโลหะแบบนี้นะครับ มีฝาปิดนะครับมีตัว burning head ข้างใน แล้วก็จะมีตัวแผ่นซึมซับอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งก็จะเป็น แผ่นที่คอยซึมซับเชื้อเพลิง ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเป็นไคโรซีนหรือเป็นน้ำมันไฟแช็กนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะใช้น้ำมันไฟแช็กเกรดสูงๆ อย่างเช่นของ Zippo เองนะครับ แล้วก็จะมียี่ห้ออื่นๆ ด้วยที่ผลิตออกมา แต่ว่าในไทยเนี่ยจะหาพวกน้ำมันไฟแช็กที่เป็น Zippo เนี่ยต้องไปซื้อตามร้านที่ขาย Zippo หรือว่าสั่งออนไลน์ ส่วนมากที่เราเห็นกันก็จะเป็นยี่ห้อ Ronson นะครับ ซึ่งจริงๆจะเป็นยี่ห้อ Ronsonol นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น lighter fuel นะครับ คือเป็นเชื้อเพลิงสำหรับติดเติมไฟแช็กโดยเฉพาะเลย นะครับ แต่ว่าข้อด้อยของมันก็คือมันอาจจะมีการเผาไหม้ที่ไม่หมดจด มีเขม่าวดำรวมถึงมีกลิ่นแปลกๆนะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ขายใน Home Pro นะครับ แผนกเคมีภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาด คือใช้เช็ดทำความสะอาดคราบกาวคราบยางได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่า oil stain คือคราบน้ำมันนะครับ grease คือคราบกาวที่เป็นแบบเหมือนกับเป็นสารหล่อลื่นหนาๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ label คือฉลากที่เป็นสติกเกอร์ เวลาซื้อของมาจากตลาดจากอะไรแล้วมันมีสติกเกอร์ติดมาเหนียวนะครับ tar คือพวกน้ำมันดินอะไรพวกนี้น้ำมัน ยางมะตอยอะไรอย่างเงี้ยนะเช็ดได้ก็ทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ใช้หล่อลื่น ไม่ใช่หล่อลื่นสิใช้เผาไหม้นะครับไอ้พวกไฟแช็กที่เติมน้ำมันพวกนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ถุงผ้านี้ขอเก็บไปก่อนนะ โดยหลักๆแล้วนะครับ นอกจากตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงแคปซูลนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ พกพา ก็คือเวลามันแบนเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อเนี่ยมันก็จะแนบไปกับตัวนะครับ พื้นที่บริเวณด้านข้างของตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะแผ่ความร้อนออกมาเพราะมันเป็นโลหะนะครับ เมื่อเราจุดแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายหรือบริเวณที่เราต้องการเนี่ยอุ่นนะอย่างเช่นเราใส่ใน นั่งกระเป๋าของเขานะใส่เข้าไปแล้วเราก็เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อนะครับเราจับเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้มือเราอบอุ่นขึ้นนะเพราะอันนี้มันใช้ความร้อนจากการเผาเชื้อเพลิงนะครับ โอเค Zippo ก็เหมือนกันนะแต่ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลย หลักๆที่มีคือจะต้องมีช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านบน ช่องระบายความร้อนด้านข้างนะครับ เพื่อให้ความร้อนที่สะสมอยู่ระบายออกนะครับ ถามว่าแล้วมันเป็น hand warmer แล้วมันจะระบายออกทำไมนะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนออกมันจำเป็นมากนะครับ ถ้ามันร้อนเกินไปมันก็จะเป็นเหมือนเหล็กร้อนๆที่นาบที่ตัวเรานะครับ แต่ถ้าเกิดมันร้อนพอประมาณ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชื่อรุ่น Peacock ก็คือนกยูงนะครับ เจาะช่องของเขาก็ช่องจะเป็นช่องคล้ายนกยูงเลย นี่ในเงานี่เห็นเงาสะท้อนผมเลยนะ เงาแวววาวมากนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ Zippo เองก็จะเป็นยี่ห้อ Zippo นะครับ เป็นสีดำ นะครับ วิธีใช้งานคือดึงฝาครอบที่เป็นตัว แผ่นกริลป้องกันความร้อนจากการเผานะครับ การ ลุกไหม้ติดตัวด้วยนะ เพราะมันจะบล็อกไม่ให้ไฟมันเล็ดลอดออกมานะครับ แต่ว่าให้ความร้อนออกได้แล้วก็มีออกซิเจนเข้าไปเพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นฝาครอบไม่มีล็อกนะครับ แค่ดึงออกแค่นี้เลยนะครับ ดึงออกแค่นี้นะครับ แล้วก็มันจะมีวิธีเติมเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือเป็น เหมือนเป็นกาเติมนะครับ จริงๆแล้วนะ มันต้องใช้กาเติมนะ คือ หัวนี้มันสามารถจะดึงออกมาได้นะครับ ในบางรุ่น นะครับ ก็ดึงออกมา อันนี้เป็น burning head นะครับ เป็นหัวที่ใช้เผาให้เกิดการลุกไหม้นะครับ อยู่ข้างนอกสามารถจะถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นตัวซึมซับนะครับ ซึ่งสามารถจะเติมเชื้อเพลิงลงไปด้วยการใช้น้ำมันแบบนี้นะครับ เอาไปใส่ในตัวตวงก่อน มันจะมีเป็นเหมือนเป็นกาตวงนะครับ แล้วค่อยๆรินเข้าไป หรือว่าบางคนจะเติมสดๆแบบนี้ก็ได้ แต่มันอาจจะล้น อาจจะทะลักออกมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พอเติมเต็มเสร็จแล้วก็เอาหัวไอ้ตัวนี้นะครับ burning เนี่ยครอบเข้าไปนะครับ โดยหัว burning ก็จะเป็นใยนะครับ ที่สามารถจะเผาไหม้ได้ มันไม่ใช่สำลีนะ มันเป็นใยอะไรไม่รู้นะครับ ที่ออกแบบมาให้ทนความร้อนโดยที่มันไม่ไหม้ไปหมดเนาะ คือมันจะลุกไหม้อยู่นานนะครับ ถ้าเป็นสำลีนั้นมันพึบเดียวมันก็หายเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ วิธีเติมก็แค่ดึงฝาครอบนี้ออก แล้วก็เติมเข้าไปที่เส้นใยเหมือนอันนี้ยังไม่ได้ใช้งานซะด้วยซ้ำนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว burning ข้างบน น่าจะเป็นใยประเภทแบบที่มันทนไฟนะครับ เยอะๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำจากโพลีอาไมด์หรือว่าเป็นอะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นพวกไฟ retardant ที่สามารถจะลุกไหม้ได้นะครับ ให้เชื้อเพลิงน้ำมันมันซึมออกมา แต่ว่าตัว ของไฟไม่สามารถจะเผาไอ้ตัวเส้นใยพวกนี้ได้นะครับ เราคิดว่าถ้าเกิดมันชำรุดหรือว่ามันสึกหรอมันหมดไปเนี่ยก็อาจจะซื้อหัวเนี้ยเปลี่ยนได้หรือว่ามาเติมมาใส่ทีหลังได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานเวลาเราเติมน้ำมันลงไปแล้วนะครับ เชื้อเพลิงลงไปแล้ว จะใช้งานคือต้องตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วเอาไฟแช็กลนนะครับ ด้านข้างประมาณข้างละประมาณ 5-10 วินาที กลับด้านแล้วก็ลนข้างนี้เสร็จแล้ว พอเรา จุดเสร็จแล้วไฟมันติดใช่ไหมครับ ก็เอาฝาครอบลงไปนะครับ จากนั้นก็นำถุงผ้าที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในลักษณะหงายด้านที่เป็นตัว ให้ความร้อนเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับแล้วเก็บแบบนี้จากนั้นก็เอาถุงนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะครับ เพื่อป้องกันการ burn จากการไหม้ของเปลวไฟหรือน้ำมันเชื้อเพลิงหกออกมา รวมถึงการร้อนจัดเกินไปจนเกิดการ burn ที่ผิวหนังในการใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็น hand warmer นะครับ ส่วนราคาจำหน่ายอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆสามารถจะเอาชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับไป search ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อ Hakkin นะครับ Hand Warmer Pocket Warmer นะกับอีกอันคือ Zippo Pocket Warmer หรือว่า Hand Warmer นะครับ ลองไปดูได้นะ ปกติผมเห็น Zippo จะเป็นสีเงินเงินเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ 2 อันที่ผมเองเนี่ยห่างไกลกับการใช้งานอะไรแบบนี้มากเลยนะ แต่เพื่อนๆ บางคนที่ สูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับ หรือว่าใช้งานอะไรแบบนี้ไม่ชอบความหนาวเย็นนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีได้นะครับ แล้วก็พกพาไปได้นะครับแต่ว่าขึ้นเครื่องบินหรือว่าเข้าไปในบางพื้นที่ที่จำกัดการใช้อุปกรณ์ที่มีความไวต่อการติดไฟเนี่ยก็ต้องระวังระวังด้วยนะครับ นี่ก็คือ Pocket Hand Warmer นะครับ จาก Zippo กับจากยี่ห้อ Hakkin นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และขอบคุณพี่เจ้าของอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้ที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out ลืมบอกไปว่าวิธีดับก็คือถอดหัวออกนะครับ ถอดหัวเนี่ย หรือว่าเป่าให้มันดับก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเจอกันนะครับ HEBI RAIDEN out อีกรอบ บ๊ายบาย